ค่ะ อัญรัตน์พรประกิตนะคะ เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Jubilee Enterprise จำกัดมหาชนค่ะ คือต้องบอกว่าสิ่งแรกเลยนะคะที่ TBS เนี่ยได้สร้างอันเนี่ยให้วันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดำเนินธุรกิจแล้วก็ดำเนินธุรกิจประสบความสำเร็จได้โดยดีนะคะ ต้องเกิดจากองค์ความรู้ที่เราได้มานะคะ ซึ่งองค์ความรู้ต่างๆที่เราได้มาเนี่ยเราสามารถเอาไปต่อยอดแล้วก็พัฒนาแล้วก็ปรับใช้ในธุรกิจ มันไม่เพียงแต่องค์ความรู้นะคะ แต่ว่าแนวความคิดสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่หล่อหลอมให้เราเนี่ยเป็นเราในวันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่เราได้รับความรู้จากทาง TBS เนี่ยเป็นความรู้ที่ทันสมัย แล้วก็อัปเดตกับยุคในปัจจุบัน แล้วก็สามารถที่จะมาใช้งานจริง ๆ ด้วยค่ะ คือต้องบอกว่าสิ่งที่เวลาเรารักในสิ่งที่เราทำอะนะคะ มันก็จะทำให้เรามีพลังในตัว เราก็จะรู้สึกว่าในสนุกในทุกๆวันที่เราอยากจะสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ หรือในฐานะที่เราเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นคนไทยอะค่ะ เราก็อยากที่จะสร้างอะไรบางอย่างเนี่ยเป็น legacy ให้อยู่ในผืนแผ่นดินไทยนี้ค่ะ ก็จริงๆต้องบอกว่าแนวความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับยุคปัจจุบันนี้ ความคิดแตกต่างหรือความคิดที่ไม่เหมือนใครเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดกำเนิดที่ทำให้เราเนี่ยเป็นมีความเป็นตัวตน แล้วก็จะสามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ดังนั้นเนี่ยเราอย่าหยุดคิดนะคะ เราก็สนุกแล้วก็มี passion กับสิ่งที่เราทำและทำให้เต็มที่ค่ะ